ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพามานะครับ เทคนิคการนะครับทำยอดองุ่นนะครับ ให้มันมีกิ่งเคนนะครับ ผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ สนับสนุนจากนะครับ องุ่นกระถางชลบุรีนะครับไปดูข้างหลังนะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับน้องหญิงมากๆนะครับสวนองุ่นกระถางชลบุรีนะครับ เพจจริงนะครับ เพจจริงองุ่นกระถางชลบุรีคนติดตาม 70,000 กว่านะครับ นอกนั้นนะครับเป็นเพจปลอมระวังด้วยนะครับ ใครที่ไปสั่งต้นองุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเพจปลอม อันนี้ผมไม่การันตีนะครับ ว่าคุณไปสั่งถูกร้านหรือเปล่า ถูกเจ้าหรือเปล่านะครับสำหรับองุ่นกระถางชลบุรี มีผู้ติดตาม 70,000 กว่านะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดูนะครับว่า การทำนะครับ องุ่น เขาเลี้ยงองุ่นยังไงนะครับ ผมโอเคครับ พอเราเลี้ยงมาถึงระยะที่เราต้องการที่จะเอานะครับ กิ่งเคนนะครับ กิ่งอามนะครับ เราก็เด็ดยอดตรงนี้นะครับ เด็ดยอดเขาก็จะมี กิ่งอามออกมานะครับ กิ่งอามมา พอเราเลี้ยงมาถึงตรงนี้นะครับ เราต้องการกิ่งอามออกไป กิ่งอามออกไป ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ให้เราเด็ดออกนะครับ เด็ดออกเลยนะครับ เพื่อนะครับเราจะทำการนะครับเลี้ยงตัวนี้ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ เพื่อเราจะทำการเลี้ยงตัวนี้ขึ้นไปนะครับ นี่ดูฝั่งนี้ด้วยให้เราเด็ดออกนะครับ ใครที่ ซื้อต้นพันธุ์องุ่นจากสวนไหนก็ได้นะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับปลูกแล้วไม่โตไม่ใหญ่นะครับ ลองดูวิธีนี้ดูนะครับ วิธีนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ผมนี่ครับตอนนี้ผมจะเริ่มทำการเลี้ยงกิ่งนะครับ เลี้ยงกิ่งอามนะครับกิ่งอามคือกิ่งแขนเขานะครับ ให้เขาแยกออกไปแยกออกไปนะครับ ส่วนหนวดตรงนี้ที่เขากำลังเกิดขึ้นนะครับ ให้เราเด็ดออกเลยนะครับ นี่ นะครับ เพื่อ ทำไมถึงเด็ดออกนะครับทำไมเราถึงเด็ดออก เพื่อต้องการไม่ให้เขาแย่งอาหารนะครับ เพื่อให้เขาเลี้ยง กิ่งอาร์มเขาไปอย่างเดียวนะครับ ผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ